มีแขกขายโรตีอยู่คนหนึ่ง แขกคนนี้นั้นมักจะขับรถมาขายโรตีที่หมู่บ้านของผมอยู่เป็นประจำแทบทุกวัน แล้วโดยส่วนตัวของผมเองนั้นก็จะชอบกินโรตีอยู่แล้ว ผมก็เลยอุดหนุนซื้อแขกคนนั้นไปเป็นประจำเกือบทุกวันเหมือนกัน แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง แขกคนที่ขายโรตีนั้นก็ขับรถมาขายโรตีตามปกติ แล้วเขาก็ได้ขับรถมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านของผม ก่อนอื่นผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่า ในบริเวณพื้นที่บ้านของผมนั้นจะมีบ้านอยู่สองหลัง บ้านหลังหนึ่งก็จะเป็นบ้านของผมที่ผมอาศัยอยู่ และบ้านอีกหลังหนึ่งก็จะเป็นบ้านของน้าของผมเอง ซึ่งน้านั้นก็ชื่อว่าน้าใหม่ น้าใหม่นั้นได้ไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีได้หลายเดือนแล้ว วันนั้นผมกับแขกขายโรตีก็ได้พบเจอกันตามปกติ แล้วแขกคนนั้นก็ได้ยกมือขึ้นมาแล้วก็ชี้ไปที่บ้านของน้าใหม่ ถามกับผมว่าบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่เหรอ ผมก็ตอบไปว่าไม่มี บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของน้าผมเอง น้านั้นไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด และแขกขายโรตีนั้นก็ยังถามอีกว่า บ้านหลังนั้นเปิดให้เช่าหรือไม่ ผมจึงตอบกลับไปว่าเดี๋ยวขอโทรศัพท์ไปถามน้าดูก่อน ว่าเขานั้นจะเปิดให้เช่าหรือไม่ แขกคนนั้นก็พยักหน้ารับ หลังจากที่ผมซื้อโรตีเสร็จก็ได้เดินกลับเข้ามาในบ้าน สักพักหนึ่งก็ได้โทรศัพท์ไปหาน้า แล้วผมก็คุยเรื่องนี้กับน้าใหม่ ว่าจะมีแขกนั้นมาขอเช่าอยู่ที่นี่ น้าใหม่นั้นก็บอกว่าคงจะทำงานอยู่ที่นั่นอีกนาน เปิดให้เช่าก่อนก็ได้ หลังจากที่ผมได้โทรศัพท์คุยกับน้าใหม่เสร็จก็ได้เดินออกมาบริเวณหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เห็นว่าแขกคนนั้นยังอยู่ จึงพูดออกไปว่าเปิดให้เช่านะ แล้วแขกคนนั้นก็พูดขึ้นมาว่าดีเลย ถ้าอย่างนั้นอีก 2-3 วันจะมาขอเช่านะครับ ผมก็เลยตอบกลับไปว่าได้เลยครับ แล้วแขกคนนั้นก็ได้ขับไปขายโรตีที่อื่น เวลาผ่านไป3วันแขกคนนั้นก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านของผม มาพร้อมกับภรรยาที่ซ้อนท้ายรถมาด้วยกัน เขาเดินเข้ามาหาแล้วก็พูดขึ้นมาว่าวันนี้จะมาขอเช่าบ้าน ผมจึงได้บอกรายละเอียดทั้งหมดที่ได้คุยกับน้าว่าจะต้องมีค่าวางมัดจำเท่าไหร่อย่างไร แล้วก็เก็บต่อเดือนเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ แขกคนนั้นก็ได้ตอบตกลง แล้วก็ได้จ่ายค่ามัดจำมาก่อน ซึ่งบ้านของน้าใหม่นั้นก็จะเป็นบ้านเล็กๆอยู่ด้วยกัน2คนนั้นแบบว่าสบายๆเลย หลังจากที่เราทำสัญญาเช่ากันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่างก็แลกเบอร์โทรศัพท์มือถือซึ่งกันและกัน เอาไว้เผื่อติดต่อเวลามีปัญหาหรือว่าต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติม หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้คุยทุกอย่างกันเรียบร้อยแล้ว แขกที่มาขอเช่าบ้านก็บอกกับผมว่าจะขอย้ายเข้ามาอยู่ในวันพรุ่งนี้เลยผมก็บอกว่าโอเค วันรุ่งขึ้นแขกทั้งคู่ทั้งสามีภรรยา ก็ได้ขนข้าวขนของเข้ามาที่บ้านของน้าใหม่ เวลาก็ผ่านไปเกือบจะครบเดือนทุกๆอย่างมันก็ดูปกติดีหมดทุกอย่างเลย จนกระทั่งมาถึงวันหนึ่ง วันนั้นผมก็ได้เห็นแขกที่เป็นสามีภรรยากำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้าน ผมเดินออกมาเจอกันพอดีก็เลยตะโกนทักถามไปว่า จะไปไหนกันเหรอ แขกที่เป็นสามีนั้นก็ตอบมาว่าอ๋อวันนี้หยุดขายโรตีกะว่าจะพาแฟนไปเที่ยวสักหน่อย พวกเราก็ได้ทักทายกันตามปกติแล้วก็ได้แยกย้ายกันไป เวลาล่วงเลยผ่านไปจนถึงตอนกลางดึกของคืนวันนั้น คืนนั้นผมยังไม่ได้นอน กำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์นั้นขับมาจอดที่หน้าบ้านของผม ผมจึงเปิดประตูออกไปดู แต่สิ่งที่เห็นก็คือแขกผู้ที่เป็นสามีขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่บริเวณหน้าบ้านของผม ผมก็รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเนื่องจากเห็นแต่ผู้ที่เป็นสามีเพียงคนเดียวแล้วภรรยานั้นหายไปไหน ก็เลยถามออกไปว่าทำไมกลับมาซะดึกเลย ดึกขนาดนี้แล้วแฟนคุณหายไปไหนล่ะ แล้วคำตอบที่ผมได้มานั้นก็ทำให้ผมตกใจเป็นอย่างมาก แขกผู้ที่เป็นสามีนั้นก็บอกมาว่า แฟนของเขานั้นถูกรถชนบาดเจ็บสาหัสตอนนี้นั้นรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล และเขาก็บอกอีกว่าที่ขับรถกลับมานี่ก็เพื่อจะมาเก็บของและก็จะกลับไปเฝ้าแฟนที่โรงพยาบาลต่อ ผมได้ยินคำตอบแบบนั้นก็นิ่งไปพักหนึ่ง แขกผู้ที่เป็นสามีนั้นก็เดินกลับไปที่บ้านหลังที่เช่า เก็บข้าวเก็บของบางอย่างแล้วก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป ผมก็ทำได้เพียงแค่มองดูแขกคนนั้นขี่รถจากไป แล้วก็ได้เดินกลับเข้ามาในบ้านของตัวเอง และกำลังที่จะปิดประตูบ้านแต่ว่าผมก็ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ขี่กลับมา มาจอดอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านของผมอีกครั้งซึ่งเสียงรถมอเตอร์ไซค์นั้นก็เป็นเสียงที่คุ้นหูเป็นอย่างมากมันเหมือนกับเสียงของแขกข้างบ้านเลย และที่น่าประหลาดใจมากกว่านั้นก็คือ นอกจากเสียงมอเตอร์ไซค์แล้ว ยังมีเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น ผมถึงกับหยุดชะงักอยู่ที่หน้าประตูบ้าน คิดอยู่ในใจว่ามันเป็นเสียงรถของแขกคนนั้นแน่นอน แล้วเขาขี่วนกลับไปกลับมาทำไม ไหนว่ารีบจะไปโรงพยาบาล คิดได้แค่นั้นก็เลยตัดสินใจเปิดประตูออกไปดูอีกครั้งว่ามันคืออะไรกันแน่ สิ่งที่ผมเห็นนั้นทำให้ผมแปลกใจเป็นอย่างมาก ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของผมในขณะนี้นั่นก็คือ แฟนของแขกคนนั้นได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่บริเวณหน้าบ้านที่เช่าเพียงลำพังคนเดียว พร้อมกับอาการที่ร้องไห้แบบสะอึกสะอื้น ผมเห็นแบบนั้นถึงกับอึ้งแต่ก็พยายามรวบรวมสติควบคุมความกลัว แล้วตะโกนถามสาวแขกคนนั้นไปอีกว่า นี่คุณครับ แฟนคุณนั้นไปไหนเหรอทำไมไม่มาด้วยกัน เมื่อกี้ก็เพิ่งเห็นว่าเขานั้นขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไป เขาบอกว่าจะกลับไปเฝ้าคุณที่โรงพยาบาลแล้วคำตอบที่ทำให้ผมนั้นช็อกไปเลยก็คือ แฟนสาวนั้นร้องไห้ไปแล้วก็เล่าให้กับผมฟังไปด้วยว่า ตัวเธอกับแฟนนั้นกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ที่ริมทาง ผู้ที่เป็นสามีก็ได้ลุกขึ้นไปที่รถมอเตอร์ไซค์พร้อมกับบอกกับเธอว่า สั่งกับข้าวไปก่อนเลยเดี๋ยวไปซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมา ในขณะที่สามีนั้นกำลังจะขี่รถออกไปก็ได้มีรถกระบะคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็วสูง พุ่งชนเข้ากับสามีของเธอจนสามีของเธอนั้นกระเด็นกระดอน ร่างของเขานั้นก็ลอยไปตกอยู่ที่เกาะกลางและก็เสียชีวิตคาที่เลย ผมก็ได้แต่นิ่งและก็อึ้งไป แขกสาวผู้นั้นก็ยังพูดอีกว่าที่ขับรถกลับมาก็เพื่อที่จะมาเก็บของและก็จะกลับไปรอรับศพของแฟนที่โรงพยาบาล พอเธอพูดจบก็เดินหายลับเข้าไปในบ้านของน้าใหม่ ผมจึงตัดสินใจเดินกลับเข้าไปในบ้านของตัวเองแล้วก็ปิดบ้านเพื่อที่จะเข้านอนรู้แล้วว่าเมื่อสักครู่นั้นไปเจอกับอะไรมา และในระหว่างที่ผมนั้นกำลังจะข่มตานอนให้หลับอยู่นั้นผมก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นมา ก็เลยลุกขึ้นมาหยิบโทรศัพท์มือถือ เพื่อที่จะกดรับสายพอรับสายสติของผมนั้นก็แทบจะแตกกระเจิง ปลายสายนั้นเป็นเสียงของผู้ชายคนหนึ่งทักขึ้นมาว่าฮัลโหล นี่ใช่เบอร์ของคุณสันใช่หรือไม่ครับ ผมตอบไปว่าใช่ครับผมสันเองชายที่โทรมานั้นก็พูดตอบไปว่า ผมนั้นเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิกู้ภัยนะครับ ผมฟังแล้วก็งงจึงรีบถามว่ามีอะไรหรือครับ เขาก็บอกมาว่าตอนนี้ผมได้ออกมาปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น และนี่ก็เป็นโทรศัพท์ของผู้ที่ประสบเหตุ เจ้าหน้าที่ก็ลองไล่โทรกลับไปแล้ว 2-3 เบอร์ก่อนหน้านี้ แต่ว่าไม่มีคนรับ จนมาถึงเบอร์ของคุณนี่แหละครับ ส่วนผู้ประสบเหตุเป็นคนแขก ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง ถูกรถกระบะชนเสียชีวิตคาที่ทั้งคู่ คุณซันรู้จักใช่ไหมครับผมได้ยินแค่นั้นก็รีบกดวางสายไป ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกก็เลยรีบวิ่งออกไปเปิดประตูหน้าบ้านดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คือความมืดและก็ความว่างเปล่าไม่มีแขกผู้ที่เป็นแฟนสาวไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ คืนนั้นผมนอนไม่หลับทั้งคืนจนกระทั่งถึงช่วงสายของวันต่อมา ก็ได้มีญาติของแขกสามีภรรยาคู่นั้นมาติดต่อผม เพื่อที่จะขออนุญาตเข้าบ้านหลังที่เช่า เพื่อจะได้เข้าไปเก็บข้าวเก็บของของผู้ตายนั้นออกมาจากบ้าน หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาพอตกกลางดึกผมก็มักจะได้ยิน